บรรยากาศช่วงสัปดาห์ที่ 2 หลังประกาศควบคุมเวลาข้ามพรมแดนที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเปิดประตูด่านในช่วงเวลา 8 นาฬิกาตามประกาศควบคุมข้ามแดนค่ะ บริเวณฝั่งขาออกมีพี่น้องชาวกัมพูชารอข้ามแดนจำนวนไม่มากนัก โดยเจ้าหน้าที่ยังคงพร้อมอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ ขณะที่ทีมข่าวได้พบกับนางตังหญิงสาวชาวจังหวัดตะแกวประเทศกัมพูชา ที่มีพรมแดนติดกับประเทศเวียดนามโดยนางตังวัย 45 ปีเล่าว่าเธอพาลูกสาวที่เป็นโรคทางสมอง มีปัญหาลมชักเดินทางไปรักษาตัวตามนัด ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานครเมื่อ 3 วันก่อน โดยได้รับการอำนวยความสะดวกในการข้ามพรมแดนเป็นอย่างดี และในวันนี้อาการดีขึ้นกำลังจะเดินทางกลับประเทศ โดยในอีก 6 เดือนก็จะกลับมารักษาใหม่ตามที่หมอนัด โดยยืนยันว่าการข้ามพรมแดนของผู้ป่วยชาวกัมพูชามีความสะดวกและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เธอยังเล่าอีกว่าที่โรงพยาบาลรามา มีผู้ป่วยชาวกัมพูชาเดินทางไปรักษาตัวจำนวนมาก นอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าเคยพาบุตรสาวไปรักษาตัวที่ประเทศเวียดนามถึง 3 ครั้ง เสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากแต่อาการไม่ดีขึ้น หลังจากตัดสินใจมารักษาตัวที่ประเทศไทยอาการดีขึ้น อาการลมชักสงบและค่าใช้จ่ายประหยัดมากกว่า ตอนนี้แม้ว่าลูกจะยังไม่หายขาดแต่มีความสุขที่ได้เข้าถึงการรักษา ได้เจอหมอได้ยากลับไปทานที่บ้านนานถึง 6 เดือน หลังจากนี้ก็จะทำหน้าที่หาเงินเพื่อเลี้ยงดู และพาลูกกลับไปรักษาอย่างประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เขาก็สงสารอยู่เขาก็มีรถให้เขียนคนเดินไม่ได้อะ ฝั่งไทยนี่เขาก็ดีเขามีรถให้ เขียนมาขึ้นรถเขาก็เอาเอกสารแป๊บเดียวเองเขาก็ให้เขามาจ้าตรงมาพี่ทำไมมาก็สงสารลูกอ่ะไม่มียากินเขาชักตลอด เดือน12ก็มาใหม่ ไม่ก็หนูไปโรงพยาบาลนี่ก็เห็นกัมพูชาเขาก็ไปเยอะมีใบนัดด้วยไปเยอะ ดีใจพี่ ใช่แต่ดีใจแต่ต้องหาตังค์เลี้ยงเขาไม่รู้หาได้ถึงตรงไหนถึงไหน ถ้าหาได้ก็ดูข้าวทาไม่ได้ก็ตามบุญตามกรรมเขา